สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์ ผู้ที่เกิดราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ไปจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีกันย์ครับดวงชะตาของท่านประจำเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรง ต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันย์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่เก้าดาบ สัญลักษณ์รูปดาบตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงปัญหาและอุปสรรคของชีวิตนั่นเองนะครับไพ่เก้าดาบนั้นจัดว่าตัวท่านเองอยู่ในช่วงของความกลุ้มอกกลุ้มใจคิดมากเครียดนอนไม่หลับนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่ของคนคิดมาก ชอบคิดแต่เรื่องร้ายๆเจ้าอารมณ์หงุดหงิด มีโทสะรุนแรงสำหรับคุณผู้หญิงนั้นถือว่าเป็นไพ่แม่ไม้นั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งหมายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย การสูญเสียหรือว่าการจากไปของญาติผู้ใหญ่ ด้านของสุขภาพนั้นให้ระมัดระวังเกี่ยวกับโรคปวดหัวก็คือโรคไมเกรนปวดหัวข้างเดียว บางท่านนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับสายตา สายตาไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับ หรือว่าอาการเหน็บชาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ผมมีข้อแนะนำนะครับสำหรับคนที่ชอบคิดมากนะฮะ คือตัวท่านเองนั้นพยายามอย่าทำตัวเครียดให้มากนักนะครับ บางทีเรามีวิตกกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือว่าคาดหวังแต่สิ่งร้ายๆ มองว่ามันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้ ต้องพยายามมองในแง่ดีบ้างนะครับ หรือว่ามองในแง่บวกบ้าง แล้วจิตใจของท่านนั้นก็จะสบายขึ้นนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันเป็นสัจธรรม ดวงชะตาของคนเรานั้นมีขึ้นมีลงนะครับ เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีปะปนกันไปนั่นเองนะครับ ไม่มีใครที่ดวงดีตลอดไป และไม่มีใครที่ดวงแย่ตลอดกาลนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีกันย์ และถ้าหากว่ามีไพ่เก้าดาบมาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center นั่นก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันย์ในช่วงของต้นเดือนกรกฎาคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสัปดาห์แรกนั้น อาจจะเจอปัญหาอะไรหนักๆมากมายนั่นเองนะครับทำให้ตัวท่านเองนั้นเครียดวิตกกังวล อาจจะเป็นปัญหาเรื่องการงาน เรื่องการค้าขายเรื่องธุรกิจของท่าน รวมไปถึงเรื่องการเงิน หรือแม้กระทั่งเรื่องของสุขภาพ รวมไปถึงปัญหาเกี่ยวกับความรักในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับแต่เมื่อผ่านในสัปดาห์แรกหรือว่าผ่าน สิบ วันแรกของเดือนกรกฎาคมไปแล้ว อะไรต่างๆนั้นจะเริ่มดีขึ้น เพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่จัดเมนต์นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ด ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าท่านดูรูปตามหน้าไพ่ด้านบนนั้นเป็นรูปของเทวดาเป่าแตร ด้านล่างนั้นเป็นรูปของคนกำลังยืนขึ้นจากโลงศพ ดวงชะตาเหมือนตายแล้วฟื้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นั่นเองนะครับ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวท่าน และตัวท่านเองนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน หรือว่ามีทางออกอะไรใหม่ๆในลักษณะแบบนี้ แต่ว่าไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวก รับรองว่าจะเกิดอะไรดีๆขึ้นกับท่านอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าสิ่งดีๆเหล่านั้นเนี่ยบางทีมันคาดการณ์ไม่ได้นั่นเองนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นตรงไหนเรื่องอะไรในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับอีกหนึ่งวิธีนะครับผมที่อยากจะแนะนำไปถึงผู้ที่เกิดราศีกันถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเครียดวิตกกังวลนะครับผมก็คือไพ่ใบนี้นี่คือไพ่หกดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่สามจริงอยู่นะครับว่าไพ่ใบนี้นั้นเป็นสัญลักษณ์รูปดาบนะฮะแต่ว่าไพ่ใบนี้นั้นถือว่าเป็นปัญหาและอุปสรรคอ่อนที่สุดน้อยที่สุดแล้วนะครับไพ่ใบนี้หมายถึงการพักผ่อนหย่อนใจนั่นเองหลายๆท่านนะครับผมอาจจะได้ไปสัมผัสกับธรรมชาติไปทะเลนะครับหรือไม่บางทีบางท่านนั้นไปทานอาหารนะครับในบรรยากาศดีๆริมฝั่งแม่น้ำริมบึงอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับก็คือการที่ตัวเราเองนั้นหากว่ามันเครียดจนเกินไปก็หาเวลานะครับพักผ่อนหย่อนใจบ้างนะครับเมื่อร่างกายของคนเราได้พักผ่อนแล้วจิตใจของเรานั้นก็จะผ่อนคลายตามไปด้วยนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้นั้นยังหมายถึงว่าด้วยจิตใจของผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงของเดือนกรกฎาคมนั้นค่อนข้างอ่อนไหวง่ายนั่นเองนะครับผมบางทีเจอเรื่องอะไรต่างๆมาก็เก็บมาคิดมาเครียดทั้งๆที่มันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาคุยถึงเรื่องของธุรกิจการงานกันบ้างนะครับที่จะดีสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงของเดือนกรกฎาคมเริ่มต้นกันที่ไพ่หกดาบนี่แหละนะครับไพ่ใบนี้นั้นก็หมายความว่าธุรกิจการงานที่จะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงเดือนกรกฎาคมก็คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกน้ำดื่มอะไรก็ได้นะครับที่เกี่ยวข้องกับน้ำไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องดื่มต่างๆนะครับรวมไปถึงพวกร้านเหล้าของมึนเมาต่างๆอันนี้ก็จะดีด้วยเช่นกันนะครับท่านที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับที่ขายพวกปลาต่างๆไม่ว่าจะเป็นปลาทะเลหรือว่าจะเป็นปลาน้ำจืดกุ้งหอยปูปลาอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะครับและรวมไปถึงบางท่านที่เป็นชาวประมงนี่นะครับออกจับปลาตามหน้าน้ำต่างๆนะครับหรือว่าตามทะเลและรวมไปถึงท่านที่เป็นผู้เลี้ยงปลาในลักษณะแบบนี้เลี้ยงปลาในกระชังเลี้ยงปลาในบ่อต่างๆผลผลิตจะดีนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้และนอกจากนั้นนะครับผมบางท่านที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้างพวกก๊อกน้ำพวกท่อน้ำหรือว่าจะเป็นพวกสุขภัณฑ์ทั้งหลายอุปกรณ์ประปาต่างๆนั้นจะดีนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่หกดาบนั่นเองนะครับขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่ Queen of Swords หรือว่าไพ่ราชินีถือดาบไพ่ใบนี้นั้นก็หมายความว่าจริงๆแล้วตัวตนของผู้ที่เกิดราศีกันนั้นเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่เก่งนะครับมีความคล่องตัวค่อนข้างสูงนั่นเองเป็นนักบริหารจัดการที่ดีมากๆแต่ว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะเป็นคนที่พูดตรงผงผางหน่อยนะครับขวานผ่าซากคิดอย่างไรก็คือพูดอย่างนั้นเลยและอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ได้ไพ่ Queen of Swords นั้นเป็นคนที่กล้าในการที่จะตัดสินใจ กล้าคิดกล้าทำในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีกันอาจจะได้มีการตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงด้านการงานด้านธุรกิจของท่านจากที่ตัวท่านเองนั้นปล่อยให้มันคาราคาซังมานานนั่นเองนะครับพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมอาจจะได้ตัดสินใจครั้งสำคัญในการแก้ไขปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นั่นเองนะครับ ขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านะครับผมนี่คือไพ่ห้าดาบนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกันนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คืออัตตาตัวตนของท่านนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นอาจจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถตัวท่านเองนั้นก็เลยคิดว่าตัวท่านเองนั้นเก่งกว่าใครมีความสามารถมากกว่าใครจะทำอะไรก็ตามแต่ต้องเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่เอาแต่ใจตัวเองในลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้ไม่น่ารักนะครับการที่คนเราจะทำงานเป็นทีมหรือว่าทำงานร่วมกับคนอื่นนั้นบางทีมันต้องเปิดรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นให้คนอื่นเขาได้แสดงความคิดเห็นบ้างในลักษณะแบบนี้แต่ถ้าหากว่าตัวท่านเอาแต่ใจตัวเองเอาแต่ความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานเป็นทีมได้จะมีการทะเลาะเบาะแว้งโมโหโทโสผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ส่งเสริมผู้หลักผู้ใหญ่ไม่รักในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับจริงอยู่นะฮะคนเรานั้นควรที่จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองแต่ถ้าหากว่าคนเราเชื่อมั่นในตัวเองมากจนเกินไปมันจะดูแข็งจนเกินไปนั่นเองนะครับควรที่จะปรับลดลงมาบ้างนะฮะแล้วก็การทำงานของท่านนั้นจะลดปัญหาและอุปสรรคลงได้เยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะกลับมาสนับสนุนส่งเสริมตัวท่านนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านะครับผมนี่คือไพ่สองดาบไพ่สองดาบนั้นหมายความว่าถ้าผู้ที่เกิดราศีกันย์ปรับปรุงตัวเองได้ตามที่ผมได้บอกไปเมื่อครู่นี้นะครับว่าหากว่าตัวท่านเองนั้นพยายามเข้าหาผู้ใหญ่บ้างนะครับผมแล้วก็เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้ใหญ่บ้างรับการเสนอแนะบ้างในลักษณะแบบนี้ท่านจะเป็นที่รักของผู้ใหญ่ไพ่สองไม้เท้านั้นก็ตีความหมายได้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนมีผู้ใหญ่เป็นแบ็คให้ในลักษณะแบบนี้โอกาสที่จะประสบความสำเร็จของการงานนั้นจะดีมากๆเลยนะครับไพ่สองไม้เท้านั้นยังตีความหมายได้ว่าหากเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาชาวราศีกันนี่นะครับเรื่องการเรียนของน้องๆนั้นอาจจะต้องอาศัยคนที่คอยติวให้อาจจะต้องไปเรียนพิเศษไปติวพิเศษอะไรประมาณนี้นะครับจะทำให้การเรียนของน้องๆนั้นดีขึ้นนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือไพ่สองไม้เท้านั้นยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงของเดือนกรกฎาคมจะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาตินั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นผลดีต่อตัวท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะท่านที่ทำธุรกิจการค้าที่ต้องมีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติหรือว่าบางท่านนี่นะครับทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกอะไรประมาณนี้ก็จะดีด้วยเช่นกันนะครับไพ่สองไม้เท้านั้นยังตีความหมายได้ว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีกันที่วางแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศในช่วงเดือนกรกฎาคมนั้นตัวท่านจะได้ไปอย่างแน่นอนถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Knight of Swords นะฮะหรือว่าไพ่อัศวินถือดาบนี่นะครับผู้ที่เกิดราศีกันย์ถ้าหากว่าทำงานรับราชการเป็นตำรวจทหารนั้น งานของท่านในอาชีพนี้บอกได้เลยนะครับว่าจะดีมากๆในช่วงของเดือนกรกฎาคม จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุน มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้านั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือไพ่ Knight of Swords หรือว่าไพ่อัศวินถือดาบนั้น สิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันย์ก็คือความใจร้อนวู่วามนั่นเองนะครับจะทำอะไรก็ตามแต่จะตัดสินใจอะไรก็ตามแต่ขอให้อยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่ถูกต้องนั่นเองนะครับอย่าตัดสินใจอยู่บนอารมณ์ความรู้สึกนั่นเองนะครับบางทีมันอาจจะก่อให้เกิดความผิดพลาดครั้งใหญ่ของท่านก็ได้นั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือไพ่ Knight of Swords หรือว่าไพ่อัศวินถือดาบนั้นยังตีความหมายได้ว่าระวังว่าตัวท่านเองนั้นมีอริศัตรูคนที่ไม่หวังดีคนที่อิจฉาในตัวท่านคอยจ้องจับผิดท่านอยู่นั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับมีการปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่แล้วเจริญรุ่งเรืองคนกลุ่มนี้ยิ่งจะคอยอิจฉาตัวท่านมากขึ้นนั่นเองนะครับฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามแต่ขอให้ตัวท่านเองนั้นระมัดระวังคิดอยู่เสมอนะครับว่ามีคนคอยจ้องจับผิดตัวท่านอยู่นั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันย์กันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของเดือนกรกฎาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันย์ขอเกริ่นนำก่อนเลยนะครับว่าไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับในช่วงของเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับโดยเริ่มจากไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่แปดเหรียญไพ่แปดเหรียญนั้นจัดว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่นะครับไพ่ใบนี้หมายถึงการลงทุนของท่านนั้นจะสร้างผลกำไรสร้างรายได้ให้กับตัวท่านเป็นกอบเป็นกำนะครับคนที่ลงทุนทำมาค้าขายนะฮะหรือว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญต่างๆถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภทางการเงินถ้าว่ามีไพ่แปดเหรียญเพราะว่าไพ่ใบนี้นั้นบางทีการลงทุนของท่านในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างนิ่งๆบางทีขาดทุนซะด้วยซ้ำไปในลักษณะแบบนี้แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนั้นจะเป็นเดือนแรกเลยนะครับที่ตัวท่านเองนั้นจะได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำในรอบหลายเดือนก็ได้นั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่สิบเหรียญนั่นเองนะครับยิ่งไพ่สิบเหรียญนั้นต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆนี่คือไพ่ดวงมหาเศรษฐีนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้พูดได้คำเดียวว่าการเงินการทองของท่านนั้นจะดีขึ้นมากๆนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะร่ำรวยมีโชคมีลาภจากการลงทุนการทำมาค้าขายจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับหรือว่าบางท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆก็จะดีด้วยนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้นอกจากจะเป็นเจ้าของหรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนั้นการงานของท่านจะมีความมั่นคงบางทีบางท่านนั้นอาจจะมีโบนัสกลางปีด้วยนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้และนอกจากนั้นไพ่สิบเหรียญนั้นยังตีความหมายได้ว่าถ้าหากว่าผู้ที่เกิดราศีกันย์ต้องการอยากจะขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโด ขายอาคารพาณิชย์ ตัวท่านเองนั้นอาจจะติดประกาศไว้นานแล้วล่ะ แต่ว่ามันยังขายไม่ได้สักที ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะขายได้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนั่นเอง จะมีคนติดต่อเข้ามาแล้วรับรองเลยนะครับว่าจะตกลงซื้อขายกันได้ เตรียมรับทรัพย์ก้อนใหญ่ตั้งแต่หลักแสนหลักล้าน หรือว่าหลายๆล้านเลยนะครับ เตรียมตัวร่ำรวยได้เลยนะฮะ ถ้าหากว่ามีไพ่สิบเหรียญการงานต่างๆของท่านจะนำมาซึ่งเงินทองจะนำมาซึ่งโชคลาภนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีกันครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นจากไพ่ Judgment นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดไพ่ Judgment นั้นถ้าตีความหมายเกี่ยวกับความรักก็หมายความว่าความรักของท่านนั้นมันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันนั่นเองนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือว่าคุยกันไม่กี่นาทีนะฮะตัวท่านเองนั้นก็จะเกิดความรักความชอบขึ้นมาแล้วในลักษณะแบบนั้น คนที่ได้ไพ่ใบนี้บางทีนะครับตัวท่านเองนั้นคบกับคู่กับแฟนมาหลายปีนะครับแต่ในที่สุดแล้วก็เลิกรากันไปไม่ได้แต่งงานนะฮะแต่พอมาเจอคนใหม่นะครับคุยกันไม่นานเลยเดือนสองเดือนนะครับตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันสงันนะครับผมไพ่ใบนี้หมายถึงความรักที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นยังมีไพ่สองถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่บทสรุปด้วยนะครับผมไพ่สองถ้วยนั้นจัดว่าเป็นไพ่หนึ่งในสามของไพ่ความรักที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีชาวราศีกันท่านใดที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่นะครับอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันก่อนคุยกันถูกอกถูกคอมีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นคนรักความรักได้นั่นเองนะครับไพ่สองถ้วยนี่นะครับยังตีความหมายได้ว่าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีคู่มีแฟนอยู่แล้วอาจจะได้เจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนที่ดีมากๆพร้อมที่จะให้คำแนะนำพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือกับตัวท่านนั่นเองนะครับเวลาที่ตัวท่านเองนั้นประสบความสำเร็จเพื่อนคนนี้นั้นก็จะแสดงความยินดีด้วยไม่ได้อิจฉาริษยาในตัวท่านนั่นเองนะครับถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆนะฮะ ส่วนไพ่ Queen of Swords นะครับผมหรือว่าไพ่ราชินีถือดาบเนี่ยบางทีผู้ที่เกิดราศีกันบางท่านนี่นะครับที่มีปัญหาความรักละหองละแหงกันมาโดยตลอดตัวท่านเองนั้นอาจจะตัดสินใจครั้งสำคัญนั่นเองนะครับคือยุติปัญหานี้ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่มีความสุขตัวท่านเองก็อาจจะบอกว่าไม่ขออยู่ดีกว่าอาจจะให้อิสระแต่ละฝ่ายนะครับได้ไปเริ่มต้นความรักใหม่ไปสร้างความรักใหม่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวมากเหมือนกันนะฮะ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ห้าดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ห้าดาบนั้นหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอุปสรรคต่อความรักของท่านนั่นเองนะครับเช่นพ่อแม่แฟนท่านหรือว่าญาติพี่น้องแฟนของท่านไม่ยอมรับในตัวท่านหรือบางทีนะครับอาจจะเกิดจากพ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านนั่นแหละที่ไม่ชอบแฟนท่านในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับถ้าเป็นแบบนี้หนทางของความรักของท่านนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะตีบตันเหมือนกันนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันย์ประจำเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีกันย์ทุกท่านเลยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ